พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณทาเนีย โรบินคอก โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ขึ้นอยู่กับพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 3 แล้วตรัสว่าเรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ท่านจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลย คุณทาเนียโรบินคอกเป็นพยานว่า
ในระหว่างตั้งครรภ์ เมื่อหมอจำกัดการเดินของดิฉัน และให้นอนบนเตียงเท่านั้น ทำให้ดิฉันตกใจ ดิฉันทำงานมาตลอดและยุ่งอยู่เสมอ ลูกทั้งห้าของดิฉันเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ แต่ถ้าดิฉันไม่พักผ่อนอย่างจริงจัง ดิฉันก็อาจจะแท้งลูกได้ ดิฉันจึงขอให้คนอื่นอธิษฐานเผื่อดิฉัน และพยายามที่จะพักผ่อนให้มากที่สุด ดิฉันสามารถลุกจากเตียงเพื่อไปห้องน้ำและอาบน้ำเท่านั้น งานประจำวันปกติอื่นๆ ดิฉันจึงต้องพึ่งพาคนอื่น ดิฉันรู้สึกหมดหนทางและโดดเดี่ยว แต่พระเจ้าทรงนำข้อพระคัมภีร์ข้างต้นมาสู่ความคิดของดิฉัน ทำให้ดิฉันเปลี่ยนมุมมอง และต้องถ่อมตัวเองลง ดิฉันเชื่อว่าพระเยซูกำลังบอกเหล่าสาวกของพระองค์ให้ตระหนักถึงการพึ่งพาพระเจ้า ให้เป็นเหมือนเด็กที่วางใจในพ่อแม่ที่รักเขา และจะจัดหาสิ่งที่พวกเขาต้องการให้อย่างแน่นอน ดิฉันสงสัยว่า ชีวิตของดิฉันอยู่ในการควบคุมของตัวดิฉันเองมากแค่ไหน ดิฉันได้ให้คุณค่ากับสิ่งที่พระเจ้าจัดการให้บ่อยแค่ไหน ดิฉันตระหนักว่า พระผู้เป็นเจ้าทรงจัดเตรียมทุกสิ่งที่ดิฉันต้องการ แม้แต่ลมหายใจต่อไปของดิฉัน แทนที่จะรู้สึกหมดหนทาง ดิฉันรู้สึกเป็นอิสระที่จะพักผ่อนในการดูแลของพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์สำหรับการเป็นพ่อแม่ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะเฉลิมฉลองแผนการของพระเจ้าสำหรับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้คนที่ต้องนอนพัก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระบิดาที่รักเราเสมอ ข้าพระองค์ตระหนักว่าชีวิตของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ